มันบ่มีหมูเด้ง
วันนี้เราจะไปดูอะไรกันนะพี่ซัน
หมาเด้ง
หมูเด้ง
ไม่หมาเด้ง
พร้อมรีบพร้อมไหมครับ
ผม
ไม่พร้อมเลยเหรอ โอ้โห ขนาดไม่พร้อม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เจ็ดโมงครึ่ง
แปดโมงแล้ว
ที่แยกอัสสัมชัญเข้าสู่ถนน
ไปดูกันว่าคนจะเยอะไหมวัน
ไม่ได้อยาก
สุขุมวิทเจ็ด
นี้
ดูหมูเด้ง
ถนนอัสสัมชัญ
ซี่อาจจะไป
อยากดูอะไร
แออหมูเด้งดังขนาดนี้ซี่อาจจะไม่ได้
หาอะไรเอาหมวกกันน็อก
ไปดูหมูเด้ง ซี่อาจจะไปตามหายูทูบเบอร์ดังก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่หมูเด้งนะครับ
เจอดูพูด
อันนี้เรามาถึงสวนสัตว์เป็นเวลาแปดโมงแต่ว่าดูคนนะคะ
แม่คิดว่าสัญญาเจอพี่แป้งซีบิง
อื
Thanks for watching พี่คัชชา
ม รถแน่นมากจ้า
เออพ่อพ่อเออแม่นเพิ่น
คือคักแต่ว่าสวัสดีค่ะ เดอะแก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูหมูเด้งนะคะ
ลงไปต้อง
แม่
เออเดี๋ยวตกลงไปไม่มีใครเอาให้นะ
ต่อคิวรอหมูเด้ง
ใส่แว่นใส่ตาเราไม่เห็น
คนเยอะมากค่ะ
เฮ้ย
ถึงคิวเราแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ ดีใจสุดๆก็แต่เป็นผมใครดี
เด็กเดี๋ยว นี่นี่นี่
ไหนหมูเด้ง
นี่ เด้งอยู่นี่เด้งอยู่นี่บอกแล้ว
นี่ไง
เอาหมูเด้งขับรถหนึ่งชั่วโมงเพื่อน้องเลยจ้า
โอ้ยน้องหมูเด้งกับแม่ของเขา นี่ไงตื่นตั้ง
ยังไง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เด้งยัง
อันนั้นน่าจะเป็นโทนี่สตาร์ค
เด้งหรือยังเนี่ย
เอาจานจาน เนี่ย
นี่ไง
ซีซี
นี่ไง
ซีเรามาดูอะไรซี
เรามาดูหมูเด้งครับ
ดูหมูเด้งครับครับ
พี่ซานเป็นไงมันเด้งไหม
มันไม่เด้งมันกิน
มันกิน
มันหิวอยู่ มาเช้ากันไปมั้งนี่เหยียบเหยียบดิ นี่ดู
คน
เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็เย่
เนี่ย ไปแล้วนะนะเอา
ตามแม่มาตามแม่
นั่น เอาลงน้ำแล้ว
มันตามแม่เฉยๆตามแม่ไปเอาถุงน้ำไปแล้ว
อ๋อลงน้ำแล้วนะ
เรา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 แม่
นี่ไง โอ้โห หน้าน้อง
เราเราเรา
น้องมุดน้ำไปแล้ว
หมูเด้งมันมุดจนหายไปเลยนะหายไป
ว่ากำลังเขาคิวนี่แหละมาทันหมดเวลาอยู่ เออ เออ เออกำลังปล่อยลงมากำลังสองนาทีแหละเอออีกสามนาทีก็เหมือนหมดตาอยู่บอกกำลังเขามาเบิ้งเขากำลังปล่อยหลอบมูนี่แหละนั่งเบิ่งกำลังเบิ้งอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวจะเกิดไปจะโทรหาเออเออเออ
โอ้ยน้ำหมด
เออ
น้ำหมด น้ำ
พวกกูก็ <laughs> พวกกูก็อ้าวมุดน้ำหายมิดเลย เอาเอาหายเลยหายตัวหน้าเร็ว
นะเรือเราว่ายน้ำดีขนาด
เออ เอามุดแล้วครับ
ตอนนี้ครับหมูเด้งกำลังมุดน้ำนะครับ ตอนนี้หายไปแล้วครับหายไปอยู่กับแม่ แม่หันมามองนะครับ